สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคนครับ เลขเคลียร์ล่างชุดนี้เป็นสูตรใหม่ครับ แต่ว่า อาจารย์สร้างไว้หลายงวดแล้วล่ะ แต่ไม่ได้โพสต์ครับ เพราะว่าดูแล้วอีกสูตรหนึ่งรักไปรักมากลายเป็นไม่รักไปแล้ว ก็มาดูสูตรนี้แทนนะครับ อาจารย์ชอบสูตรนี้มากกว่า แต่ถ้าใครชอบสูตรเดิม มีเลขเด่นอยู่แล้วเอามาชน ก็โอเค ตามสบายครับทุกคนมีสิทธิ์เลือก และอาจารย์ก็ชี้แนะด้วยความเป็นห่วงทุกคนนะครับ ที่นี่ไม่ทอดทิ้งสมาชิกครับนอกจากสมาชิก ทอดทิ้งอาจารย์เอง ครับก่อนไปดูเลขเด็ดเราก็มาพบกับผู้สนับสนุนของอาจารย์แอดอีกหนึ่งรายนะครับ อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ M8 Live นะครับ ก็เลื่อนลงไปแล้วก็กด แอดไลน์เข้าไป แล้วก็ไปดูไปสมัครเป็นสมาชิก ถ้าโอนเงินเข้าไปก็จะเพิ่มมา 20% รางวัลต่างๆไปดูครับก็จะจ่ายยังไงหลากหลายคลิกเข้าไปชมไปเที่ยวก่อนก็ได้ครับ นะเข้าไปดู ฝากไว้อีกหนึ่งนะครับ ก็ ช่วยๆกันไปครับ เอาต่อไปเรามาดูเลขเคลียร์ล่างครับดูเลขเคลียร์ไปก่อนเดี๋ยวปักหลัก10หลักหน่วยหรือยังไงเดี๋ยวอาจารย์ก็จะ นำพาไปสู่น้อยชุดให้มากที่สุดครับ วันนี้เราจะต้องถูกหวยกันบนล่างเลยนะ โอเคนะครับ นี่เด่น10หน่วยล่างชุดใหม่ครับอย่าง682นี่ออก18นะมา8 915นี่ออก14ได้1นะครับ804ออก45มา4 793ครับออก17 793ครับออก29มา9 137ออก70 793ครับออก69คนที่8ครับ026ออก23นะ คนที่9ครับ571ออก79กดติดตามกันแล้วหรือยังครับถ้าไม่กด กดเดี๋ยวนี้เลยครับหาที่กดติดตามอยู่ใต้วิดีโออยู่ที่มุมคลิปด้านขวามือแต่นั้นแหละครับ แล้วเห็นรูปกระดิ่งไหมครับกดที่กระดิ่งไว้เลยนะ ท่านก็จะได้รับข้อมูลอย่างไวครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะ วันที่12ครับ682ออก38 359ออก95ครับอันนี้มา2ตัวนะ14ครับ137ออก57 วันที่15ครับ026ออก82นะนี่คือเลขล่างนะ16ครับ137ออก83นี่แหละครับข้อมูลดีๆมีเยอะแยะที่นี่ครับ จดไว้ จำไว้ แล้วเราก็มาตัด มาเคลียร์กัน จะต้องถูกแน่นอนครับเดี๋ยวจะกลับมาถูกเหมือนเดิม เหมือนที่เคยถูกกันมาติดๆกันหลายงวดที่แล้วนะครับ17กับ682ออก36ก็เอาไปครับงวดที่18กับ359ออก92งวดที่19ครับ026ออก30 20ครับ915เลขเคลียร์ล่างนะ ออก57 21ครับ026ออก07ครับ22 359ออก03 23นะครับ137ออก10 24ครับ248ออก58 25ครับ359ออก09มา9นะครับ งวดที่26ครับ793นะ อาจารย์ชอบเลขชุดนี้มากกว่าชุดแรก แต่ว่าไม่แน่นะอาจจะออกชุดแรกชุดนี้อาจจะพลาด เดี๋ยวเราก็ มาก็จัดการกันอีกทีครับแต่ถ้าใครเอาไปใช้ก่อนก็ไม่เป็นไรครับเลือก สูตร1หรือสูตร2เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมีปักหลัก หลักสิบหลักหน่วย ล่าง มาให้ด้วยครับ นะครับ ตอนนี้เราก็ได้เลขเคลียร์ล่างไป2ชุดแล้ว แล้วก็มีหลักสิบล่างนี้ลงไปหรือยังนะ เดี๋ยวต้องไปดูในวิดีโอก่อนครับ อาจารย์ลงไว้หรือยังนะหลักสิบล่าง หลักหน่วยล่างนะ10ล่างหน่วยล่าง ล่าง ดับ10ล่างนี่โอ้โอ้โอ้ รู้สึกว่า นะ โพสต์ไปแล้วมั้งครับนะดับ10ล่างเนาะ เดี๋ยวไปดูกันอีกทีก็ได้ครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ อาจารย์ก็ เหนื่อยนะไม่ใช่ไม่เหนื่อยครับ กว่าจะคิดค้นกว่าจะจัดทำกว่าจะนี่แต่ไม่เป็นไรครับเรา เป็นพี่น้องกันแล้วจะต้องถูกหวยอีกครับมีกินบ้าง ถูกบ้างกินบ้างเจ้ามือก็จะได้อยู่รอดด้วยนะ นี่793ครับ คิดว่าจะมาล่างสักหนึ่งตัว นะ ไปดูก่อนครับเดี๋ยวดับ10ล่างลงยังหรือจะได้ลงหลักหน่วยและลงเด่นให้ด้วย นะ โอเคนะครับวันนี้ก่อนจากกันก็ขอฝากอีกหนึ่งครั้งนะครับ ใต้วิดีโอ ที่คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้นะครับเลื่อนลงไปแอดไลน์เข้าไปแล้วก็ ไปสมัครไว้ดูครับเป็นเว็บหลักเว็บรองอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เพื่อที่ท่าน เล่นอยู่ประจำแล้วก็อั้นก็ครึ่งเดียวแต่ที่นี่ดีกว่าหรือยังไงก็ เลือกได้ครับ สมัครไว้เป็นเว็บ หลักเว็บรองนะ ขอฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะต้อง มีข้อมูลตามมาอีกเยอะแยะครับวัน สอบก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะ เหนื่อยไหมครับทุกคน ทุกคนต่างก็มีความหวัง อาจารย์ก็อยากให้ทุกคนสมหวังนะ ถ้าให้ไม่เข้าแล้วอาจารย์เสียใจยิ่งกว่าทุกคนอีกนะ ไม่ใช่ว่าละลิกละลีนะ อาจารย์ยังรักเป็นห่วงอยากให้ถูก แต่ไม่รู้เป็นไงถ้ามีคนทะเลาะกันเมื่อไหร่ อาจารย์จะสะดุดทันที เพราะนั้นกำลังเข้าดีๆนะแต่ก็ยังเข้าอยู่ครับมันบนลงล่างล่างขึ้นบนเด็ดๆทั้งนั้นเลยที่ให้ห้อง VIP นะเล่นหวยต้องมีกันบนกันล่างนะอย่างให้อาจารย์ให้0990เนี่ยก็ไม่เยอะนะ ให้บนนะแต่มันลงล่างให้42ข้างล่างเนี่ย42เนี่ยครับ มันก็โดดขึ้นไปเล่นข้างบนเนี่ย วันนี้ห้อง VIP ก็เตรียมตัวรวยกันได้ครับรวมทั้งใน YouTube ทุกคนนั่นแหละครับ คนที่ดูอยู่ตลอดนะครับ จะได้มีความร่ำรวยกันนะครับ ผิดบ้างถูกบ้างแต่อาจารย์ก็ พยายามที่จะคัดเลขให้มันดีที่สุดแต่อย่างว่าครับเราเหมือนอยู่ในถ้ำนะ มองไม่เห็นแสงสว่างจนกว่าจะออกมาถึงได้รู้ว่าไอ้ที่จับอยู่คลำอยู่มันคืออะไรนะ ยังมีเลขอีกเยอะแยะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะคัดจะเน้นให้นะครับ โอเคนะครับฝากไว้ด้วยนะครับใต้คลิปวิดีโอที่คอมเมนต์ปักหมุดนะ โชคดีทุกคนนะครับ